โอเค สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการ ใส่กระดาษให้มัน รองรับทั้งสอง ขนาดนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเครื่องปริ้นรุ่นนี้ HPRT ที พี แปดศูนย์เก้า นะครับ มันรองรับได้สองขนาดนะครับ ว่าเป็นกระดาษพิมพ์ใบเสร็จขนาด แปดสิบ มิลลิเมตร หรือว่าขนาด ห้าสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเวลาจะใส่กระดาษให้มันเหมาะเหมาะกับสองขนาดนี้มันต้องทำยังไงพอดีมันจะมีกลไกข้างในอยู่นิดหน่อยนะครับ อันดับแรกก่อนก็ให้เปิดเครื่องขึ้นมาแบบนี้นะครับ ปกติเครื่องที่มาครั้งแรกเนี่ยมันจะฟิตพอดีกับขนาด แปดสิบ นะครับ อันนี้ปกติไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดสมมติว่าบอกว่าโอเคอยากจะพิมพ์เป็นใบเล็กนะครับ อ่า อันดับแรกเลยก็ เปิดก่อน มันต้องใส่ให้มันพอดีกับขนาดนะครับ คือคุณลูกค้าจะใส่แบบใส่ไปเลยแล้วปิดไม่ได้นะครับ อ่า มันจะมีกลไกข้างในอยู่ตัวนี้ อ่า สังเกตเห็นว่าผมจะ ดันมันขึ้นมานะครับปึ๊บ มันไม่ไม่ไม่ค่อยแน่นนะครับ เนี่ยครับ ทั้งสองฝั่งมันจะมีให้เราสามารถ ถอดได้ แล้วให้คุณลูกค้าเนี่ยใส่เข้าไป สังเกตเห็นว่าข้างในข้างในเนี้ยมันจะมีล็อกอยู่สำหรับกระดาษ แปดสิบ กับขนาด ห้าสิบแปด เนี่ย เดี๋ยวผมดู เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ มันจะเป็นร่องอยู่ข้างในเนี่ย ไม่ไม่ยากเลยแค่ ใส่ให้มันตรงร่องนะครับ แล้วก็ปึ๊บ คือล็อกมันไม่ค่อยแน่นนะครับ มันค่อนข้างจะ ใส่ง่ายอยู่ โทษนะครับ พอดีแสงมันน้อย โอเค อ่า เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่กระดาษขนาด ห้าสิบแปด ลงไป เนี่ยครับ สังเกตเห็นว่ามันก็จะพอดีกับขนาด ห้าสิบแปด แล้วก็ ปิด เท่านี้นะครับผม
ครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไร
อ่า ส่วนที่เหลือการตั้งค่าก็จะเป็นการตั้งค่าในในระบบ pos ที่เราพิมพ์ ถ้าเกิดคุณลูกค้าจะพิมพ์ขนาด ห้าสิบแปด เนี่ย ก็แค่ไปเปลี่ยนไซส์กระดาษในระบบแค่นั้นเอง จาก แปดสิบ เป็น ห้าสิบแปด แค่นั้น
ครับ โอเคครับ
โอเค
ก็ผมขอเสริมนะครับสำหรับคนที่สนใจปรินเตอร์รุ่นนี้ก็พร้อมกับโปรแกรมนะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ
มัน อ่ามันจะอยู่ในชุดเนี้ยนะครับ มันจะอยู่ในชุดโปรนะครับอ่า
ครับผม ชุดโปรนะครับ
ใช่ครับผม
อ่าหรือจะดูจากเมนูด้านบนก็ได้นะครับ โอเคครับ ยังไงก็สนใจมาที่เว็บไซต์นะครับ POSPOS dot co อ่า POSPOS dot co นะครับ ขอบคุณครับ